โรงเรียนชุมชนหนองหิน ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับ เอช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนหนองหิน กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านน้ำใส ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สิบหก ตารางวา โดยมีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน โรงเรียนชุมชนหนองหิน ปัจจุบันบริหารสถานศึกษาโดย นายจักรพัฒน์จำปาอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองหิน และนางสุชารัตน์แก้วอุดร รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองหิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสอง คน มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการด้านป้องกัน โรงเรียนชุมชนหนองหิน มีการดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อีกทั้งได้มีการติดตามการดำเนินงานและแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้จัดประกวดห้องเรียนสีขาวและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน มีการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยโรงเรียนได้จัดทำสถานศึกษาปลอดบุหรี่และมีการบริหารจัดการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยจัดประชุมวางแผนคณะครูเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จัดสภาพแวดล้อมโดยการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียน อาคารประกอบการต่างๆ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ ยาเสพติดในการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ทั้งมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดแอลกอฮอล์ อนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท เช่นกิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต หรือการจัดกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ มาตรการที่ สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนชุมชนหนองหิน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียน จัดทำทะเบียนสะสมรายบุคคลและแบบการเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีการคัดกรองโดยการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน โดยจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มติด พร้อมทั้งมีรายงานตรวจสภาพการใช้สารเสพติดหรือยาเสพติดในระบบคาตัส โดยรายงานผลภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มาตรการที่ สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนชุมชนหนองหิน มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานอื่น โดยโรงเรียนมีนโยบายและระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อจนรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์โรงเรียนชุมชนหนองหิน ในการนี้ช่วยเหลือด้านจิตบำบัดและฟื้นฟูให้คำแนะนำกลุ่มเสี่ยง และวิธีแก้ไขปัญหาแก่ผู้ที่มาขอรับคำปรึกษา มาตรการที่ สี่ มาตรการในการเฝ้าระวัง โรงเรียนชุมชนหนองหินได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ในการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด อีกทั้งยังมีการติดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด เพื่อเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดของโรงเรียน โดยมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆ การบันทึกผล การรายงานดำเนินงานด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดและแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านบริหารจัดการ โรงเรียนชุมชนหนองหิน ได้ประกาศนโยบายยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการและคำสั่งปฏิบัติงานเกี่ยวกับกิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องปฏิบัติงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการดำเนินงาน และนอกจากนี้โรงเรียนชุมชนหนองหินยังมีการร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้จัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย การดำเนินงานกิจกรรม การกำหนดติดตาม และการประเมินผลภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู และในปัจจุบันโรงเรียนชุมชนหนองหิน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นความหวังของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนที่เกิดจากการทุ่มเทเสียสละและมุ่งมั่น ที่ได้พัฒนาแนวคิดและนวัตกรรมและการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนทุกคน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ และเป็นผู้ชาญฉลาดตลอดจนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยปราศจากสิ่งเสพติดและอบายมุข